สวัสดีแฟนเพจมวยเด็ด789ครับทัศนคู่เอกศึกมวยไทย7สีวันนี้ครับวันหวยออกวันอาทิตย์ที่ 16 สิงหาคม 2563 ครับช่วงบ่ายๆก็มาลุ้นมวยลุ้นหวยพร้อมๆกันครับใครมีเลขเด็ดก็ไทเกอร์เชงหนึ่งแอดเข้ามา คู่เอกนำรายการครับตะวันฉายชอไทยเศษครับใหญ่บึ้มเลยเจอกับ1ล้านเล็กจิตรเมืองนนท์คู่นี้ภาค 3 ครับ2ครั้งก่อนหน้านี้ตะวันฉายเก็บชัยมารวดน้ำหนัก144ปอนด์กำหนดไว้คู่นี้ผมมองว่าตะวันฉายได้เปรียบกว่าชัดเจนสภาพร่างกายเนื้อตัวผมไปดูการฟิตซ้อมของทั้งสองคนมาหนึ่งล้านเล็กร่างกายก็ดีนะครับตะวันฉายดีกว่าแต่ว่าตะวันฉายเนี่ยดีกว่านะครับและเวทน้ำหนักด้วยกติกามวยยุคนี้เนาะว่าแม้ว่าหลายเวทีจะเปิดให้แฟนมวยเข้าแล้วแต่ว่าที่ช่อง 7ยังไม่ให้แฟนมวยเข้านั่นหมายถึงว่าวงในเราอาจจะได้เห็นจังหวะ กดตรงกดตูดหนึ่งล้านเล็กเป็นมวยประเภทเข่าอยู่แล้วนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงแล้วก็หลังๆมีอาวุธเสริมมามีศอกมีอันตรายแต่ว่าวันนี้ต้องดูว่าจะเข้าถึงตัวไหมแต่ว่าด้วยรูปร่างช่วงชกวันนี้เจ้ากันตะวันฉายใหญ่กว่าเยอะเลยนะครับต้นๆเนี่ยไปก่อนแน่นะครับแข้งซ้ายยาวๆ จะแพ้ก็น่าจะแพ้พลาดนะครับโดนบวกหล่นโดนศอกหล่นหรือว่ากรรมการปล่อยตีอะไรประมาณนั้นแต่ว่าส่วนตัวผมมองว่าวันนี้เนี่ย สภาพร่างกายนะครับแล้วก็เวทชกช่วงชกของตะวันฉายชอไทยเศษวันนี้ดีกว่า1ล้านเล็กจิตเมืองนนท์ครับก็คู่เอกวันนี้ชอบไปที่ตะวันฉายชอไทยเศษครับ
สวัสดีแฟนมวยทางมวยเด็ด789นะครับออส KO มาให้ทัศนะคู่เอกช่อง 7 วันนี้นะครับวิกแตกเลยครับตะวันฉายชอไทยเศษนะครับก็เจอกับ1ล้านเล็กจิตเมืองนนท์ภาคที่3นะครับวันนี้ต่อย144 น้ำหนักนี้เนี่ยตะวันฉายก็คุมมาพอสมควรนะครับแต่ฟื้นทันแน่นอนเพราะว่ามีการลดแบบเป็นขั้นตอนนะครับส่วน1ล้านเล็กเนี่ยปล่อยขึ้นมาจาก138 139นะครับวันนี้ก็เสียเปรียบเวทน้ำหนักพอสมควรที่ผ่านมาตะวันฉายชนะ2นะครับน็อกไป1คะแนน1นะครับก็เตะซ้ายหนักหน่วงรุนแรงคือถ้าน้ำหนักในเวทเดียวกันเนี่ยสมมุติถ้าต่อย138เท่ากันนะครับผมก็ยังเอียงไปที่อยากให้รองนะครับ1ล้านเล็กแต่วันนี้เนี่ย1ล้านเล็กมันปีนขึ้นมาเวทของตะวันฉายครับผมคิดว่ากว่าจะเข้าไปนี่โอ้โหโดนถีบโดนเตะแล้วมันสะเทือน เล่นมวยตัวใหญ่ครับเมียไม่ด่าว่ากันแบบนั้นนะครับผมชอบไปที่ตะวันฉายชอไทยเศษครับ144 ปอนด์เนี่ยอันนี้คือตัวแปรสำคัญเลยครับในเกมนี้คิดว่าย้ำแค้นแฮตทริกครับ
สวัสดีครับแฟนเพจมวยเด็ด789นะครับวันนี้มาพบกับผมอลีบาบากับการออกทัศนะ มวยคู่เอกนำรายการศึกมวยไทย7สีนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างตะวันฉายชอไทยเศษนะครับวันนี้จะเปิดโอกาสให้ทางด้านหนึ่งล้านเล็ก จิตรเมืองนนท์ได้ขึ้นชกล้างตาอีกครั้งนะครับหลังจากที่เคยชนะมา2ครั้ง ไฟนี้ชกกันในพิกัด 144 ปอนด์นะครับเป็นพิกัด ของตะวันฉายนะครับแต่ว่าระยะนี้ตะวันฉายเองก็ดูว่าลดเยอะมากนะครับ144 ปอนด์นี้ไม่ใช่ว่าทำง่ายๆนะครับ ในขณะที่1ล้านเล็กก็ประเภท เดินเบียดนะครับช่วงหลังนี่พัฒนาดีวันดีคืนขึ้นมานะครับมีหมัดมีศอก หรือว่าวันนี้ถ้าเดินเบียดต่อยท้องหนักๆนะครับมวยทำน้ำหนักเยอะนะครับมวยฝีมือจัดอย่างตะวันฉายเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะแผ่วได้เหมือนกันแต่ถ้าตะวันฉายโดนท้องไม่ยุบไม่ย่นนะครับแล้วก็รูปร่างใหญ่กว่าเยอะนะครับวันนี้ผมยังชอบไปที่มวยฝีมือจัดอย่างตะวันฉายนะครับอยู่ที่ว่าจะยุบไม่ยุบนะครับ ชอบไปที่ตะวันฉายครับวันนี้ใหญ่เห็นครับ
สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจมวยเด็ด789ที่เคารพรักทุกท่านนะครับวันนี้ก็ทัศนะในศึกมวยไทย7สีนะครับเป็นคู่มวยเงินแสนเลยที่ทุกคนรอคอยนะครับการเจอกันภาค3ของทางด้านตะวันฉายช.ไทยเศรษฐ์ครับเจอกับ1ล้านเล็กจิตเมืองนนท์ครับโอ้คู่นี้นี่ต้องบอกว่าฮอตจริงๆแล้วก็ช่อง7เนี่ยลงทุนมากๆเลยมาฟังทัศนะกันบ้างนะครับตะวันฉายเนี่ยเคยชนะมา2ครั้งนะครับปีนี้เนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าตัวใหญ่โตขึ้นเยอะเลยน้ำหนักนี่ก็เอาไม่อยู่แล้วไฟนี้เนี่ย144นะครับส่วนทางด้าน1ล้านเล็กครับช่วงหลังฟอร์มสดมากอาวุธหลากหลายครับมีทั้งหมัดทั้งเข่านะครับแข็งแกร่งมากๆทีเดียวนะครับแต่ว่าผมเนี่ยก็ยังมองว่าน้ำหนัก144ปอนด์เนี่ยก็ดูว่าความใหญ่ของตะวันฉายนะครับมันน่าจะเขาเรียกว่าสร้างปัญหาให้กับ1ล้านเล็กพอสมควรนะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยยังคิดว่าทางด้าน1ล้านเล็กครับจะอาศัยตรงนี้ ตะวันฉายนะครับจะอาศัยความได้เปรียบตรงเรื่องน้ำหนักตัวนี่นะครับเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้เพราะว่า1ล้านเล็กเนี่ยน้ำหนักที่ดีที่สุดของเขาเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ139นะครับเพราะว่าต้องปล่อยมา144ครับยังชอบไปที่ตะวันฉายครับ
สวัสดีนะครับ สวัสดีแฟนเพจมวยเด็ด789ทุกคนนะครับวันนี้นะบอลมวยสยามก็จะมาออกทัศนะมวยคู่เอกมวยไทย7สีนะครับเป็นการเจอกันระหว่าง1ล้านเล็กจิตเมืองนนท์นะครับเจอกับตะวันฉายชอไซเศษหรือว่าตะวันฉายพีเคแสนชัย muaythai gym นะครับมวยคู่นี้ฝ่าย1ล้านเล็กจิตเมืองนนท์นะครับเคยแพ้มา2ครั้งแพ้คะแนน1ครั้งแพ้น็อกอีก1ครั้งนะครับวันนี้มาเจอกันอีกรอบ1ล้านเล็กจิตเมืองนนท์นะครับเมื่อก่อนมีแค่เข่าในอย่างเดียวนะครับเดินปั้มเดินตีอย่างเดียวนะครับอาวุธอื่นไม่ค่อยมีแต่ตอนหลังๆนะครับมีหมัดมีศอกมาเสริมวันนี้มาเจอกับตะวันฉายนะครับประเภทมวยเตะซ้ายต่อยซ้ายจังหวะฝีมือวันนี้ได้ใหญ่ได้ลอยนะครับคู่นี้เป็นแบบนี้นะครับเพราะว่าเจ้า1ล้านเล็กแพ้มวยซ้ายโดยธรรมชาตินะครับประวัติเจอมวยซ้ายไม่ค่อยดีไม่ว่าจะเป็นก้าวหน้าแสงมณีเพชรมรกตทีเด็ด99เจอมวยซ้ายบังซ้ายไม่เก่งบังซ้ายไม่เป็นวันนี้เจอกับตะวันฉายนะครับมวยซ้ายล้วนๆนะครับซ้ายยาวซ้ายยาวผมดูว่า1ล้านเล็กเก็บซ้ายไม่อยู่นะครับแล้วอย่างหนึ่งวันนี้แพ้ใหญ่ด้วยนะครับเพราะต่อย144ผมดูว่าเล่นมวยตัวใหญ่เมียไม่ด่านะครับดังนั้นผมออกไปที่ตะวันฉายพีเคแสนชัย muaythai gym ฟันธง